สบายดีพี่น้องมื้อนี้ตำหมากหุ่งอีกแล้วเด้อพี่น้อง ตำใส่บักพริกแห้งเด้อพี่น้อง ฝนตกลิ้นพี่น้องมื้อนี้ฝนตกลิ้นเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ มื้อนี้ปิดร้านแต่เว็นพี่น้องก็เลยมา ตำหมากหุ่งกินข้าวแต่เว็นฝนตกลิ้นแล้วก็เลยปิดร้านแต่เว็น ยังบ่ทันมืดพี่น้องมื้อนี้ กำลังค่ำๆ ตำหมากหุ่งคือเก่าคือเดิม ฝนดีขนาดพี่น้อง ผมพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศฝนรินก่อน ฝนตกแต่เว็นๆพู้นพี่น้อง ยังบ่ทันหยุดอยู่นี่ ยังบ่ทันหยุดอยู่ฝนก็ ฝนริน
ฝนตกเทลงมาเทลงมา นี่พี่น้องฝนตก ฟ้าฮ้องบึ้มๆ ไฟบ่ตก
ฝนตกรินพี่น้อง กำลังค่ำๆกำลังสิมืดแล้ว มื้อนี้สิกินข้าวแลงแต่ เว็นแหน่ ตำหมากหุ่งคือเก่าคือเดิม
มันก็นี่ก็บ่สุกบ่เป็นน้ำ
ของกินก็ตำหมากหุ่ง ปิ้งปลาแห้ง
ปิ้งปลาแดดเดียว โอ้ยบ่เป็นน้ำ โอ้โหบ่ เผ็ดอีหลีแล้วมื้อนี้นะปรุงน้อยเดียว
เผ็ดแหมๆ ตำหมากพริกกัน
ป่น
กินแต่ตำหมากหุ่ง
เด็กน้อยพวกสองโตเขาจนบ่กินนำ อยากกินต้มบักหอยโข่งอีพ่อก็ยังว่าเว้าเรื่องบักหอยโข่งว่ะ
เฮ็ดแจ่วส้มเนาะ
เห็นเขาไปเก็บในบ้านเขาฝนตกบักหอยโข่งออก
หอมหอมพี่น้องหอมอีหลี กินข้าวบรรยากาศยามแลงอากาศเย็นดีมื้อนี้ฝนรินพี่น้อง มันอ้าวฮ้อนอ้าวมาหลายมื้อแล้ว
เผ็ดอะไรอะ
มื้อนี้มันก็เลย ตกรินเลย
เจ้าจานช่องอันที่ใบนึงอยู่ใช้ว่าให้เอาวะ
นี่พี่น้อง ผักกินกับตำหมากหุ่งผักบกงามๆ
พวกมีจานช่องอันนี้หลอกมัน
ผักบกงามๆเลย แล้วก็มีหมวกเอิกฮองคือเก่า หมวกเอิกฮอง หวานหวานเลยพี่น้อง หวานคักเพียง ตักตักตักหอมกลุ่มอยู่
ขูดไปได้จนเค็ดแขว
ตำหมากหุ่งสูตรจักสูตรยังได้พี่น้องสูตรโบราณ สูตรพื้นบ้าน เนี่ย ผักบงกินกับงามงาม เอาวงเอิกฮองแน่ไปกินกับ
มันไหนมันคนละลูก
โอ้ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเหลือแต่มื้อก่อนจนกระแดงใส่ตู้เย็นไว้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน แซ่บๆ
มีแต่บ่ได้ออกมา
เอามีไปออกมา เบิ่งแปลวก่อน มามาพี่น้องมามา กินตำหมากหุ่ง บรรยากาศฝนบรรยากาศฝนรินพี่น้อง กินข้าวยามแลงฝนริน บรรยากาศดีขนาด บ่กินอีหลีบ่เด็กๆนี่แซ่บได้
ขอเอามาคุ้มเจ้าเดียวได้ก็แล้วกัน ข้อยจะเอาผ้าห่ม ผ้าห่มข่อยจะแบบ
หุ่งแซ่บน่ะ ตำแต่หมากหุ่งก็แซ่บแล้ว บ่ต้องหาแนว
โอเค งั้นข่อยเข้าไปเล่น
อันนี้ไปขุดจิหล่อกับเบิ่งในจิหล่อก็ได้ พ่อแม่บ่ไป จะมันทะเลภาษา
ขั่วจิหล่อบ่ นี่พี่น้อง มีขั่วจิหล่อนำ ตัวน้อยๆ ขั่วจิโปม ตัวน้อยๆ นี่
ฝนจะตก
ยังบ่ทันใหญ่
ฝนโละอ่อนเหรอ
พ่อนะ ข่อยพ่อได้อยู่ดอก
ยังตัวน้อยๆ นึง เอามาขั่วกินแล้วพี่น้อง
ใหม่เลย
แห้งแล้วก็ได้แล้วนี่พี่ หนูยัง หนูแม่
ถ้าคุณบ่ไปโอ้ค่ะ
ต่อข่อยมุน ต่อข่อยเข้าไปนอนในหั้น ข่อยมัก ทีมของที่มันเฮ็ดให้ข่อยอัด
คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอตัวกินข้าวก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
นอนฝาแทน